สวัสดีค่ะ วันนี้มีชุดนี้เข้ามานะคะ เป็นชุดสีเทาค่ะ ชุดนี้จะขายดีใน ถ้าเป็นสีแดงจะขายดีใน พวกเป็นพนักงานร้านทองเนี้ยค่ะ จะขายดีมากชุดนี้ เดี๋ยว เรามาดูเนื้อผ้ากันนะคะ แต่อันนี้จะเป็น ลูกค้าซื้อไปใช้ ในคลินิกความงามนะคะ อันนี้จะเป็นสีเทามีคลิปสีทองค่ะ เนื้อผ้าจะเป็นโพลีเอสเตอร์ผสมสเปนเด็กค่ะ มีความยืดหยุ่นดี ใส่สบายค่ะ ใส่แล้วเข้ารูปสวยค่ะ แล้วก็มีโบนะคะ มีโบ มีโบ สวยค่ะรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีเหมือนกัน